ครับพบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับผมอยู่ที่ร้านตี๋แป้งกรอบนะฮะ อยู่ที่ ตรงแถวบิ๊กซีคาฟูเก่าอะฮะในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากท่าวังเท่าไหร่นะฮะเดินมาหน่อยนะฮะ ก็ร้านนี้มีขนมหลากหลายให้เลือกนะครับอากาศร้อนก็แวะทานสักหน่อยนะฮะ ก็ลองเลือกเอาแป้งกรอบนะฮะลองสั่งแป้งกรอบมาทานดูนะฮะ แต่มีเมนูหลากหลายมากมายเห็นมีวัยรุ่นมีคนนู้นคนนี้เข้ามาซื้อมากมายนะครับ ก็มีแฟนคลับใน Facebook ด้วยนะครับแป้งกรอบแฟนคลับนะฮะ เราก็ลองทานดูนะผมสั่งมาอันนี้มาแล้วครับเป็น มีเหมือนมีน้ำแข็งใสโปะนะฮะแล้วก็ มีกะทิราดมี หอมๆนะครับ นี่เราดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็มีแป้งกรอบนะฮะแป้งคล้ายๆกับแบบ เราคงเคยเห็นแบบเป็นแผ่นบางๆในของใส่มาในเต้าทึงนะครับที่บางหลายคนหลายชอบชอบ อ่านี่ครับไข่มีไข่เหมือนกับไข่เค็มมาด้วยนะฮะผมเข้าใจว่าเป็นไข่เค็มนะแต่ว่าแต่ว่าเขาทำให้ไม่เค็ม อ่ะก็คือไข่มันจะจับตัวไปอย่างเงี้ย อ่า ไม่แน่ใจว่าไข่เค็มหรือเปล่าแต่ว่า กินแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะไข่เค็มนะฮะ อันเนี้ยอาจจะเป็นเฉพาะไข่แดงมาอะไรเงี้ยปนกัน ก็ แปลกดีครับคือถ้าใครชอบทานอะไร ที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับก็ลองดูครับที่ร้านนี้ที่นครศรีธรรม